ครับท่านผู้ชมนะพบกับผมข้างมิสเตอร์สปอยกับเกม roblox สุดมันนะฮะก็ตอนนี้อยู่กับ map ที่ชื่อว่า อะไรวะ ช่างมันเถอะ The Back อะไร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 สักอย่างนะเดี๋ยวขึ้นไว้ตรง description กันแล้วกันนะ เป็น map ที่เราต้องหาขยะนะฮะ นี่ขยะ มาขายนะครับ หาขยะมาขายคุยขยะนะครับ นี่แรกๆจะไม่ได้6ชิ้นแบบนี้นะฮะ เราต้องไปอัปเกรดก่อน แล้วก็มาขายกับคนนี้นะฮะ เห็นว่าผมได้เยอะมากเลย เดี๋ยว ผมลืมไปว่าผมต้อง ทำสรูเฟรกัน โอเค นี่สิ่งที่ต้องระวังนะฮะตะปู เดินแล้วตายนะฮะ ไว้นี่ดีกว่า ดูก่อนนะฮะ ว่าวันนี้ลูกค้ากินซูเฟรไหม เดี๋ยวค่อยอธิบายต่อนะผมหาพลาสติกแป๊บหนึ่ง ติก เมื่อกี้ดันขายไปหมดแล้วอ่ะ โอเคพอละ พลาสติกพอแล้ว โอเคทีนี้ผมจะ อธิบายต่อนะฮะ ตอนแรกก็มาเก็บขยะนะฮะ เก็บขยะเก็บขยะเก็บขยะเรื่อยๆขายก็แรกๆก็จะได้ทีละ1สตางค์2สตางค์เนี่ยได้จะประมาณนี้ ประมาณนี้ ได้ทีละนิดนะครับเพราะว่าตอนช่องเก็บของแรกๆมีแค่50ช่อง ได้ทีละนิดทีละนิดอันนี้ผมเก็บไว้ทำซูเฟ่ คนกินขยะที่เห็นเหลืองๆข้างบนนี่คือ ไปพังร้านเดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบหนึ่ง แต่มันจะมารอบละประมาณชั่วโมงนึงมั้ง พอได้เงินสักนิดนึงแล้วก็ มาซื้อนี่ผมแนะนำเลย นี่ได้สัก5ดอลก็มาซื้อ หรือใครขยันหน่อยก็ นี่ฮะ10กับ20ดอลนะฮะอย่าข้ามไป50ดอลนะทรมานมาก ผมจะ ซื้ออัน5ดอลนะฮะ ตอนที่ผมแนะนำผมซื้อเรียงผมซื้อ5ดอลแล้วก็ซื้อ10ดอลแล้วก็ซื้อ20ดอลแล้วก็ซื้อ50ดอลแต่ตอนนี้ผมมีอัน100ดอลแล้ว ผมซื้ออัน500ดอลได้ แต่ผมยังไม่ซื้อเนี่ย แล้วทีนี้เราก็จะมาอัปเกรดแนะนำให้อัปเกรดช่องเก็บของโดย อันแรกก่อนนะฮะ5ดอลสกอตเทป จนเต็ม100จากนั้นมันก็จะอัปเกรดไม่ได้แล้วเราก็มาอัปเกรดอันนี้จนครบ500นะฮะ โอเค โอเคผมครบ200ช่องแล้ว แล้วก็มาค่อยอัปเกรดเรียงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้อย่าไปซื้อมันนะอย่าไปซื้อมัน scam แน่หลอกลวงมากเลยลอตเตอรี่คือมันมีโอกาสถูกแล้วนะแต่ว่าเราต้องซื้อ$100เราก็จะได้$100คืนนะแต่บางทีเราก็จะซื้อ200ดอลลาร์เราก็จะได้$100ซึ่งมันไม่คุ้มนะอย่าไปซื้อเนี่ยแล้วเราก็ซื้อไมโครเวฟนะ60ไมโครเวฟ ซึ่งผมมีอยู่แล้วอันหนึ่ง เอาไว้ทำอาหารเนี่ยซึ่งเป็นหนทางรวยที่ง่ายที่สุดแล้วถ้าเกิดเรามีไมโครเวฟดังนั้น พอเราซื้อขยะปุ๊บ ให้เราซื้อไม้นี้ปุ๊บ อัปเกรด แรกๆอาจจะไม่อัปเกรดช่องก็ได้ อาจจะเก็บขยะเรื่อยๆ จนได้ไมโครเวฟหนึ่ง แล้วเราก็ไปทำ ซูเฟรนะฮะผมแนะนำเลย นี่เลย ทำซูเฟร นี่มีเมนูอยู่ นี่ หรือจะทำแครกเกอร์ก่อนก็ได้นะฮะได้ทีละ$5ถ้าสมมติว่าในนี้มีคนอยากกินซูเฟรนะฮะ เราก็เอาซูเฟรมาให้เขาแต่ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีคนอยากกินครัวซองแครกเกอร์ลาซานญ่านะฮะแล้วก็เค้กแล้วจะไม่มีคนกินซูเฟรถ้าเกิดเราทำซูเฟรมาก็จะขายไม่ได้นั่นเองนะฮะแล้วก็เอาไปขายในรอบหน้าที่มีคนเข้ามาในเซิร์ฟนั่นเอง ลูกค้าโอเคเข้าใจ ดังนั้นเราจะทำเผื่อไว้ก็ได้แต่มันจะเปลืองช่องเก็บของเท่านั้นเอง งั้นผมจะเปลี่ยนเป็นเค้กนะฮะเพราะเค้กนี่เค้กกับลาซานญ่านี่มาบ่อย แต่มันจะได้เงินน้อยแค่นั้นเองแล้วก็ใช้เวลา น้อยลงแค่นั้นแหละ แล้วก็อย่าลืมอัปเกรดเวลาด้วยนะครับ นี่เหลือ2นาที11วิละ เนี่ย อัปเกรดเวลา อัปเกรดเวลา30แล้วก็มา80แล้ว400นี่ผมอัพไปแล้วเหลือ1,500ผมยังไม่อัพ ตรงนั้น อันนี้ยังไม่เคยลองนะฮะว่าจะลอง แต่ยังไม่ลองดีกว่าเพราะว่าเคยซื้อไปรอบนึงแล้วไปโดนรถชนตายก็เลย ไม่ลองดีกว่า โอเคพอหลังจากได้ประมาณ100ดอลลาร์เราก็ซื้อ นี่ไงตั๋ว เพื่อไป ขุดหาขยะ ที่ดีขึ้นกว่าเดิม นี่มันจะมีแบบ Mythic Legendary แล้วก็ Rare นะฮะ แต่ก็ยังได้ขยะแบบธรรมดาอยู่โอ้อันนี้ผมดวงดีแฮะได้ rare 3ชิ้นเลย ก็ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆอาจจะมี Mythic บ้างที่หลุดมาบ้าง Legendary หลุดมาบ้าง แต่ก็นานๆครั้งนะแล้วแต่ดวงนะฮะ ก็เคยตั้งแต่ที่เล่นมาก็เคยได้ mythic 2รอบ ได้ legend ก็บ่อยอยู่ legend ออก ค่อนข้างจะบ่อยนะฮะ legend แต่ไม่บ่อยเท่า rare นะฮะ ก็ขอให้รู้ไว้ ก็ ขุดประมาณ100น่าจะ rate 100ใน1 100ใน10 legend rate 100ใน10 rare rate 100ใน1เฮ้ย legend rate 100ใน10 rare rate 100ใน50 mythic rate 100ใน1 mythic ออกยากหน่อย โอเค ขุดไปเรื่อยนะเดี๋ยวผมจะเหลือช่องไว้ แล้วก็ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า ตัวเองดวงดีอีกนะฮะ นี่ เขามีสิ่งที่เป็นแบบ การพนุนนะฮะการพนุน นั่นก็คือ นี่เลย ตู้สลุตนะฮะตู้สลุต จะลองเล่นดูก็ได้นะแต่ผมไม่เล่นนะ เล่นให้ดูก็ได้ เผื่อรวยเผื่อรวย เจ๊งแน่ ดังนั้นก็ใครคิดว่าดวงดีก็เล่นนะฮะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แต่เนื่องจากเกมนี้เป็นเบต้าก็เลยไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะดังนั้นทำใจหน่อยนิดนึง เล่นไปสักพักก็อาจจะเบื่อนะ ถ้ามีอีเวนต์โอเคอธิบายต่อนะอีเวนต์สีเหลืองที่ขึ้นข้างบนนะฮะอย่าลืมซื้อเบสบอลนะฮะ$5 แล้วก็ข้ามถนนก็ระวังรถด้วยนะแนะนำให้ข้ามแบบนี้นะ หยุดที่เส้นสีเหลืองจากนั้นก็ เดินไปตรงกลางนิดนึง กลางนิดนึงแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันจะมี รถมาเนี่ย โอเค เดินอย่างปลอดภัยนะแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ สมมติว่าใครมีปืนเนี่ย เอาปืนมาปล้นนะผมยังไม่เคยปล้นว่าไม่รู้ได้เท่าไหร่นะ ที่แน่ๆน่าจะได้น้อยนะ อู้ตาย โอเคเรียบร้อย นี้ผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ซึ่งน่าจะยังไม่อัปเดต เอา ตูแล้วล็อกอีก นั่นก็คือฝั่งนู้นนะไม่มีอะไรนะครับ ก็ ยังไม่อัปเดตนะฮะไม่ต้องไปนะเสียไปไหน ตอนนี้ยังเป็น beta นะโอเคฮะหมดแล้ว ได้ซูเฟแล้ว ก็น่าจะ หมดเพียงแค่นี้ใครสนใจที่เข้ามาเล่นก็แนะนำนะฮะค่าเวลาได้ดีพอสมควรนะครับ อาจจะเป็นเกมฟาร์มเล็กๆนะฮะซึ่งผมก็ เข้ามาเล่นเพื่อ ฟาร์มแล้วก็จะเอา ปืนอัพของ คือ จะเอาอันเนี้ย แล้วก็อัพไปเลท พยายามจะอัปเดตให้หมดนะฮะ ก็จะลองซื้อ Fortnite ดูแต่ไม่ซื้อนะ ไม่รู้ได้อะไรน่าจะเป็นการ์ดแบบ นี้กินโชว์ผมเลยไม่อยากซื้อนะ โอเค ว่าจบเพียงแค่นี้นะก็ไปละคุณที่รับชมนะอย่าลืมมาเล่นกันนะ สนุกสนุก เล่นง่ายๆ ไปละ